สวัสดีท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับน้องแมวพันธุ์ปอมเมอเรเนียน มาทำการฝากเลี้ยง ฝากป้อนยา ฝากอาบน้ำ สำหรับปอมตัวนี้เป็นเพศผู้ เขาเคยมาตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นวัยเด็ก ตั้งแต่เริ่มสตาร์ทวัคซีน 2 เดือน ฉีดมาจนวัคซีนครบแล้วก็โตมา สำหรับปอมตัวนี้สิ่งที่เราได้ดูแลเขามาตั้งแต่เด็กทำให้เขาเป็นปอมที่น่ารักสำหรับเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอาบน้ำ หวีขน ตัดเล็บ เช็ดหู เขาก็จะเป็นตัวที่ยอม สำหรับอันนี้เป็นรายละเอียดที่เราต้องดูแลเขา ไม่ว่าจะเป็นการป้อนยา ให้อาหารที่เป็นอาหารสำหรับผิวหนัง แล้วก็อาบน้ำด้วยแชมพูที่เป็นแชมพูยาของตัวน้องเอง ซึ่งเจ้าของก็ได้ตะเตรียมมาให้เรา วันนี้เป็นวันที่น้องจะกลับบ้าน เจ้าของต้องการให้น้องอาบน้ำ เล็มขน ทำความสะอาดร่างกาย สำหรับปอมตัวนี้มาอยู่กับเรา 3 คืน 4 วัน ก็เป็นวันที่ต้องกลับบ้านแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดให้ตัวของเขาให้สะอาด สำหรับเรื่องสภาพของตัวน้องก็คือสำหรับยาที่ทานก็จะเป็นยาเกี่ยวกับเรื่องเส้นขนผิวหนังของน้องปอมเอง ซึ่งปอมตัวนี้เป็นปอมเพศผู้อายุอยู่ประมาณ 3 ปี แล้วก็สภาพร่างกายของเขาโดยรวมแข็งแรงสุขภาพดีสามารถที่จะทำการอาบน้ำได้ เราก็ทำการแปรงขนเพื่อตีขนให้ฟูขึ้น ป้องกันขนพันกัน สำหรับปอมตัวนี้ทำหมันเรียบร้อยแล้ว และปอมตัวนี้เป็นปอมที่ได้รับการศึกษาเนื่องจากได้รับการเรียนหนังสือมาแล้ว ไปเข้าโรงเรียนมาเรียบร้อยแล้ว ทำให้เขามีความนิ่ง มีความน่ารัก แล้วก็รู้จักคำสั่งที่เป็นคำสั่งที่เราบอกให้หยุด บอกให้นิ่ง แต่ถึงอย่างไรในการที่เขาโดนอยู่ที่สูง อยู่บนโต๊ะ เราก็ระมัดระวังในเรื่องของการบาดเจ็บ อย่างเช่น ตกจากที่สูง กระโดดลงโต๊ะ ถึงแม้จะเรียนหนังสือมาหรือว่า เชื่อฟังคำสั่งรู้เรื่อง สิ่งที่เราคำนึงถึงก็คือ ความปลอดภัย เป็นอันดับแรก สำหรับการอาบน้ำ ก็อาบน้ำฟอกแชมพูที่เป็นแชมพูสำหรับผิวหนังของปอมโดยตรง ซึ่งเจ้าของก็ทำการตัดเตรียมมา สำหรับปอมตัวนี้ก็ทำการดูแลรักษา โรคผิวหนังจาก น่าจะเป็นมีที่ที่ประจำ ที่เจ้าของพาไป เราก็มีหน้าที่ ให้ยาตามคำสั่งแพทย์ที่เจ้าของไปตรวจมาแล้ว สำหรับ วันนี้สิ่งที่จะทำให้น้องเขาก็คือเรื่องของการเล็มขน ให้เข้าทรง ขนปอม เวลาที่เขา ยาวจะชี้โดเด บางท่านอาจจะต้องการให้ขนเขาเรียบแล้วก็ฟู ก็มีการแปรงขนให้ ขนฟูขึ้นในส่วนที่เป็นส่วนเกิน หรือว่าขนส่วนที่ยาว ก็เล็มให้เข้าทรงปอมของเขา สำหรับปอม ก็จะเป็น ขนลักษณะสองชั้น ซึ่งขนตัวนี้ก็เป็นขนแบบ เหมือนกับขน นุ่มๆคล้ายๆกับพวกสำลี เนื่องจากปอมจะเป็นขนสองชั้นอยู่แล้ว ฉะนั้น เวลาที่เราแปรงขน หรือว่าอาบน้ำ เวลาขน โดนน้ำแล้วสิ่งสำคัญต้อง เป่าขนให้แห้ง แล้วก็หวีขนตีขึ้น ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เวลาที่เราแปรงขนบางทีถ้าทำ แรงหรือว่าขนพันกันก็อาจจะเจ็บได้ สำหรับตัวนี้เราก็จะแปรงขนให้ประมาณ3รอบ แปรงเสร็จก็เป่า ให้แห้ง ให้ทุกเส้นขนของเขาแห้งไม่มีความอับชื้น เพราะว่าถ้าหากอับชื้นพวกเชื้อรา พวกผิวหนังอักเสบ พวกเชื้อยีสต์ก็จะตามมาได้ ฉะนั้นตัวนี้เรามีเวลาในการดูแลเขาก็สามารถทำได้เต็มที่ ก็มีการ ตัดเล็บ เล็มขน เช็ดหู แปรงขน ตีขน เป่าให้แห้ง สำหรับ ปอม สิ่งที่ควรระมัดระวังก็เรื่องของการ ตัดขน บางที สภาพเส้นขน บางตัวเวลาตัดสั้นๆก็จะยาวช้า หรือไม่ก็อาจจะเป็นตามแต่ลักษณะของแต่ละตัว สำหรับตัวนี้ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ เราประทับใจแล้วก็เขายอมให้เราทำได้ทุกอย่าง สำหรับสภาพเส้นขนของเขาก็จะเป็นขนที่พันๆกันมา ฉะนั้นเวลาที่เราเลี้ยง สุนัขขนยาว เราควรจะแปรงขน ทุกวันเพื่อป้องกันขนพันกัน ถ้าหากว่ารอทีเดียว บางทีมันอาจจะเป็นปมที่เกาะแน่น แล้วก็บริเวณก้นก็หวี เพราะว่าปอมเขาจะมีหางที่พับไปทำให้ เส้นขนขดทับกัน เกิดผิวหนังอักเสบได้ง่าย สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อย รูปหล่อหอมสะอาดแห้งสนิท พร้อมที่จะกลับบ้าน ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านและขอบคุณเจ้าของที่ไว้วางใจให้เราดูแลนะคะ สวัสดีค่ะ